สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ gu suy ดอท คอม นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้ Google AdWords กันนะครับ ซึ่งเจ้า Google AdWords เนี้ยก็คือการที่เราจะลงโฆษณากับ Google นะครับ เพื่อทำการโปรโมทเว็บไซต์ของเราให้เป็นที่รู้จักในอินเทอร์เน็ต แต่ในวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงในการลงโฆษณากันนะครับ เราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์ keyword แบบง่ายๆครับ keyword คืออะไร keyword ก็คือคำค้นหาในในหน้าเว็บของ Google นะครับ เช่นเราจะเข้า Google หาคำว่าพันทิป เราก็จะพิมพ์คำว่าพันทิปลงไปนั่นคือ keyword ครับ ทีนี้ในการทำเว็บไซต์ขายของ หรือแม้กระทั่งจะทำเว็บไซต์บล็อกหรืออะไรขึ้นมาสักเว็บหนึ่ง เราจำเป็นต้องมี keyword คำหลักของเรา ซึ่งอาจจะแบ่งย่อยๆลงไปอีกมากมายนะครับ แต่เราจำเป็นต้องเลือกหนึ่งคำหลักขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้ได้ทราบว่าในหนึ่งคำค้นหาต่อเดือนของเราเนี่ย มีคนค้นหาคำนี้และจะเข้าเว็บของเราในปริมาณเท่าไหร่ เราจะทำจะทำให้เราทราบว่า เหมือนเป็นการประเมินนะครับ ว่าในหนึ่งเดือนจะมีคนเข้ามาขนาดไหนครับ เริ่มกันเลยนะครับ ในขั้นแรกให้เรามาเลือกที่หัวข้อนี้ครับ จากนั้นเลือกตรงจุดนี้ครับครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้านี้ เขาจะถามเราว่าเราจะเข้ามาทำอะไร อ่า ในขั้นแรกให้เราเลือกแบบง่ายๆก่อนเลยครับ คือเราต้องการหา keyword idea ขึ้นมา จากนั้นในตรงส่วนนี้เราจะใส่ keyword ที่เราต้องการจะตรวจสอบลงไปนะครับ ในครั้งนี้ผมจะใส่เสื้อผ้าแฟชั่นครับ ตรงจุดนี้นะครับ ให้เราโฟกัสไปที่ตรงส่วนนี้อันหนึ่ง และก็มาทำการเพิ่มรายละเอียดในด้านล่างครับ เช่นเราจะค้นหาในไทย เป็นภาษาไทยจาก Google อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งในส่วนอื่นก็ลองปรับแต่งเล่นดูครับ ตามแต่ที่สนใจครับ จากนั้นเรามาที่นี่เลย Get Idea อ่ะ Google ก็จะทำการตรวจสอบคำที่คล้ายคลึงกัน ให้เราได้เลือกชมครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวกลุ่มนะครับ ให้เราเลือกกลุ่มการค้นหาว่าในหนึ่งเดือนจะมีการค้นหาเท่าไหร่ แต่ส่วนนี้เราจะยังไม่ดูกันครับ เราจะมาดูที่ Keyword Idea ครับ จะเห็นได้ว่าคำว่าเสื้อผ้าแฟชั่นของเราในหนึ่งเดือนมีการค้นหาถึง สองแสนสี่หมื่นหกพัน คน ให้ หกพัน ครั้งนะครับ ทำให้เฉลี่ยต่อวันเนี่ยสูงมากๆเลยครับ ถ้าออกมาแบบนี้แสดงว่าคำนี้สมควรเล่นและใช้ได้ครับ แต่จากนั้นเราจะมาดูตรงอีกส่วนหนึ่งก็คือ อ่า เขาเรียกว่าการแข่งขันนะครับ คือมีการแข่งขันที่สูงมาก ดังนั้นคำนี้ หากเราเริ่มต้นเนี่ย เราจะเหนื่อยครับ แต่เราก็ควรตั้งไว้เป็นเมนหลักว่าเราจะใช้คำนี้ในการค้นหาของเรา จากนั้นเราควรมาเลือกคำรองที่จะเล่น คำรองก็มีทั่วไปครับ เรามาดูในส่วนนี้ครับ ก็มีการค้นหาตรงตัว ห้าร้อยเก้าสิบ ครั้ง การแข่งขันสูง keyword ที่ผมเลือกให้ดูมันเป็นการแข่งขันที่สูงมากๆครับ ทำให้ส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่สูงสูงสูงหมดเลยครับ ปานกลางแทบจะไม่มีนะครับ แต่ตรงจุดนี้เราจะอยากเลือกคำค้นหาที่น้อยๆเพื่อจะเลือกคำรองได้ครับ เราก็ต้องมาที่ keyword filter ครับ keyword filter นี่ก็คือการกรองครับ เราก็ทำหา ให้ทราบได้ว่าเราต้องการกรองแบบไหน การค้นหาต่อเดือนเท่าไหร่ อ่า อันนี้เป็นส่วนของค่าโฆษณาอะไรประมาณนี้ครับ หรือจะให้ง่ายมาเลือกการแข่งขันที่ระดับต่ำดูครับ จากนั้นเลือกปุ๊บเราก็ไปกดหน้ามันว่างทีหนึ่ง ระบบจะเลือกให้ดูครับว่า ในหมวดเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ย มีคำค้นหาอะไรที่การแข่งขันน้อยอยู่บ้าง ก็จะเห็นว่ามีแค่นี้เองครับ จากนั้นก็คุณคงต้องเลือก ไอเดียของแต่ละคนนะครับ keyword มันต้องใช้เวลาในการค้นหาค่อนข้างสูงครับ ดังนั้นเราเพียงแค่ตรวจสอบเบื้องต้นว่าในหนึ่งครั้งมีคำค้นหากี่ครั้ง ทำให้เราสามารถโฟกัสและวางแผนได้ว่า ในเฉลี่ยแล้วหนึ่งเดือนของเราเนี่ยลูกค้าจะมีเท่าไหร่ และเราควรจัดการยังไงครับ สำหรับ วิดีโอครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพียงแต่จะสอนเพื่อนๆให้ทำการใช้ Google AdWords ได้ดียิ่งขึ้นครับ จากวิดีโอมีอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ เนื่องจากโปรแกรมผมหมดอายุแล้ว ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ